แล้พเลยปื้มจิตปื้มใจที่เราได้โชว์วัฒนธรรมนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยหนูรู้สึกดีใจมากที่เพื่อนได้ใส่ชุดไทยกันโอเค i t น c l o s r o s e s e ร m i c p r o ต้องบอกว่าหนูรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่เราเป็นเจ้าภาพและบวกกับการที่เราอยู่ในช่วงโควิดใช่ไหมคะแล้วแบบทุกคนได้ลืมเรื่องเละเลแล้วก็โฟกัสสิ่งที่เออเรายังมีสิ่งที่มันเหลืออยู่อย่างที่มันดีแล้วก็สิ่งที่สวยงามเกีย่ยวกับวัฒนธรรมไทยก็มาครั้งนี้ก็ให้มันรู้กันไปเลยว่าไทยเรามีดีอะไรบ้างอะไรค่ะวันนี้ถือโอกาสเป็นไกด์กเ,เองเลยไหมคะออก็รับบทก็คือบอกดีเทลบอกทิสตอรี่ของไทยเราว่าเออเนี่ยเป็นแบบนี้นะการแต่งตัวแบบนี้มันจะมีหลายรูปหลายสมัยนะ แบบนี้เป็นราชก,การราชก,การที่เท่าไหร่เป็นการแต่งตัวที่แบบ,บว่ามีเพื่อนถามว่าทำไมเราแต่งตัวไม่เหมือนกันอย่างเนี้ค่ะ I do have a question for you my baby like I want to know like how do you feel for the first activity for Miss Grand International 2020 For the first activity, I think we have what? Like here, we come here to the temple. Oh, here! Yeah. Oh, you mean here because yep. this is our third day actually for yep. the activity. Yeah. But it's nice to see all the girls. I feel so glad that I'm here again. This is my second time to visit the Royal Palace. Wow. I've been here in 2016 on November and it's nice because, you know, Thailand is very diverse. And I really love their culture as well, just like in Philippines. We're globally competitive, and I can feel the warmth of smiles, also of the Thai people. So thank you so much for all the love and support. No wonder this is the land of smiles. Okay. Yeah. Yeah. Oh, I'm oh, sorry. I will be the person ask you, and then translate. Uh, yeah. Uh, yeah. ช i d l i k ลก็คือมาสองรอบแล้วนะคะมาในปี2016เดือนโนเวมเบอก็คือเดือนพฤศจิกายนแล้วบอกเรียมาครั้งนี้ก็คือนางประทับใจการต้อนรับของที่นี่มากรู้สึกได้แบบอบอุ่นนังปื้มใช่ไหมคะเซเมนตาออเหอเอใ่มค่ะายหาย่บายบยไาอย่ คือครั้งแรกเป็นของเขาเขามาที่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะคะมิสแกรนเปรูแล้วหนูอ่ะเห็นเขาเลยนะเขาบอกว่าเขาอ่ะเห็นพระพุทธรูปนะคะเข้าไปในวัดแล้วก็รู้สึกว่าแบบแบบมัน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 อิมเพลต่อเขามากคือมันแบบส่งให้เขาเลยว่าแบบเขารู้สึกปากเบื้มแล้วเขาดีใจที่แบบว่าเขาครั้งหนึ่งเขาได้มาที่นี่ก็แบบ You love it. I can see that because, like, I would wonder, like, well, why she got What would happen? Yeah. So, like, you know, like, I, I feel so happy to be here. The, wow, really, like, I feel so happy that to show that to all the people that came here. Yeah. yeah. So, yeah. i it was, like, you are happy. I'm so happy to be here, and we do my first here And the Dama facility, you. So I'm my first activity I love it. for you my first activity because yeah, I am Italian, it's normal. ก็คือเป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็นี่ก็คือแบบรักทุกคนเลยที่มาที่นี่ตกลุมรักคนไทยแล้วน้อแม่น้อมันเป็นแผนแล้ว็ยังไงต่อไะ Hello everyone สว uh ัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Allah คริสต์ดา This is my first time in Thailand I'm in love with your country and and most of all I'm in love with the people guys Thai people are amazing you are smiling every time I go there I go there smile. That's I'm true. everywhere really I feel so welcome I feel like it's all and I don't want words to express my gratitude and everything that you show like you're the best thank you so much ก็คือเขาเป็นครั้งแรกเขารู้สึกดีมากแล้วเขาบอกว่าคนไทยเป็นคนที่แบบว่ายิ้มง่ายตกลุมรักแล้หนึ่งตกลุมพังใช่ก็คือตกลุมรักแล้วเขาบอกว่าเขาคือแบบโลไม่ไหวแล้วที่จะไปแชร์เธอซักดีที่ดีๆแล้วก็คือรักคนไทยรักประเทศไทยค่ะถ้าใครที่แบบว่าเขาจะมากกว่านี้ก็คือแปะหนูด้วยนะคะถ้าแปะแอบผิดก็ขอโทษค่ะขอโทษจอนน้ำมาดูข่าวีอ่ะมันก็จะมีเรื่องของโควิดนะรออาการอะไรยังไงต้องเพื่อนรักคนไทยหนูต้องบอกเลยว่ากองมิสแกรนด์เน็ตชาแนลของเราเนี่ย ใส่เขาเรียกอะไรใส,ใ,สใ,สใส่ใส่ได้เ์ชิลแล้วก็ยังใส่แมสข้างในหนูก็เลยงงว่าเราแต่งหน้ากันทำไมคะมันเราแต่งหน้ากันทำไมบอกได้เลยว่าตั้งแต่ขึ้นรถลงรถก็คือ,อเจลไม่ต้องพูดเลยก็คือติดตัวติดพี่พี่ดูแลทุกคนนะคะคือดูแลเราดีมากมารกาาตรวจเช็คที่อุณหภูมิก็เลยงงว่าประประวดหรือว่าแบบอะไรแบบครีนมากแล้วก็แบบรับรองได้มาตรฐานเกี่ยวกับโรคโควิดก็คือแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะได้รับการควบคุมแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วก็คือเพื่อนแบบออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะก็ตรวจก็คือเป็นนักกทีฟแต่ว่าวันนี้ก็คือต้องอยู่ที่โรงแรมก่อนอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูเจอเพื่อนแล้วตอนเช้าในเจรียบคันยาค่ะใช่งนี้เลยค่ะเมื่อวานงงมากใช่ใช่ร่วมง,งานได้แล้วค่ะอะไรนะคะ อันนี้อันนี้หนูยังไม่ทราบเหมือนกันอาจจะเป็นตัวล่ n งคิวเรื่องอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างก็อาจจะแบบว่าอาจจะดูอาการอาจจะอยู่ที่โรงแรมก่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่คลายน้ำอยากให้คำเตือนว่าไม่ต้องหย่ดด้วยนะคะโอ้พี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าตรวจเช็คเช้าเที่ยงเย็นแรงกับแบบอาหารมือทุกมือก็คือเช็คทุกรอบเลยแล้วก็บอกได้ว่าคือเช็คทุกคนหนูว่าตรวจจะเลือดเลยนะคะแบบตรวจทุกสิ่ง chest. อย่างเลยหนี ú, s <S ่อยาคือตรวจเยี่ยวแล้วค่ะแล้วบอกได้เลยว่าคือแบบ แบบคุมเข้มมากก็คือพี่นวัดก็คือทั้งพี่นวัดแล้วก็ทั้งทีมงานก็คือดูแลนางงามทุกคนดีมากค่ะจริงๆถามถึงกิจกรรมออนไลน์ระหว่างการแบบทวที่ทำกันมันช่วยได้แค่ไหนเมื่อวันที่สี่วันเดียวเกือบบ้าค่ะหนูเอาจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะเพราะว่าเราอ่ะหนูเป็นคนที่ทํางานนอกบ้านต้องถามเพื่อนบ้างด้วยสิเอ็นดูเพื่อนบ้างด้วยถึก็ต้องบอกว่าคือเขาช่วยไปในชาเลนจ์ของการลบหน้าบ้างเขาเรียกว่าอะไรนะ like show bad face right mm hmm. and and also like how to eat Thai food in two minute s oh we have a lot of challenge s the challenge is really amazing but you know i t really help us a lot because it's the best thing to kill the time มันคือเป็นเป็นเป็นวิธีที่แบบว่าฆ่าเวลาได้ดีที่สุดซึ่งหนูบอกไว้เลยว่ากองคือคิดมาดีแล้วมีแผนมีอะไรอีกหลายอย่างที่ทจ้าแม่พี่ต้องแบบว้าวอย่างเลยจริงๆๆๆค่ะปปัังงเลย ก็บอกว่าเราอะทุกคนอะเลฟเป n t เซนประเทศของตัวเองเต็มที่อยู่แล้วทุกคนมาที่นี่อะพ้มกับความภาคภูมิใจความมีเกียรติยศที่แบบว่าได้เป็นตัวแทนของประเทศตัวเองแล้วบอกได้เลยว่าทางกองเนี่ยเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างคือจัดโชว์บ้างทุกสิ่งอย่างคืออเมซิ่งก็คือเตรียมตัวชมความปังของเวที Miss กร a n ินเ t อร์เนชั่นแ2020นี้ได้เลยรับประกันจากมิสแกรนไทยแลนด์คนนี้ค่ะ